อ๋อไม้ของใครอะ
โอ้โหไม่มีใครสานต่อไอ้นี่กูวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยกัน
โอ้โห
กูกด Control C Control V ได้ไหมเนี่ย
แน่เลย
ยังมีคนสานฝันอนาคอนดากูอะใครวะ
มึงเอาหนาเขาได้อีกแล้วเหรอ
ไม่รู้ไม่ใช่กูมีคนวาดมาแบบ animated ด้วยนะ จะเป็นแล้วกูต้องทำยังไงต่อ
มึงอยากจะทำอะไรต่อกูพลิกให้มึงแล้วอ่ะมึง
โอเคกูรู้แล้วงั้นกูจะมองกลับไป
พลิกกลับไป ทุเรศไอ้เหี้ยไม่เอา
เอาเลยกูทำไงอ่ะ
ไม่รู้ใช้เป็น seven sense ของมึง
ไอ้เหี้ย
ให้มัน ส่องทรงส่องแสงเหี้ยอะไรก็ได้
เซเว่นเซนมึงก็รู้อยู่ว่าแม่งพูดเป็นอย่างเดียวซาลาเปาขนมจีบเพิ่มไหมคะเนี่ย
มันเซเว่น
ก็เซเว่นเซนไง
ไม่เซเว่นเซนมันไอติม
ใช่หรือวะไม่ใช่เว้ย
อ๋อโทษครับ
Seven sense ไม่ใช่ seven sense
เออว่ะ
อ๋อ
ได้อยู่ได้อยู่อันนี้ได้ซื้อซื้อซื้อ
ห้าสิบโอนไปด้วย
ได้อันที่มันกำลังจะวางพิกการ์ดอะอะไรสักอย่างอะ
อ๋อ
ไอ้ที่อย่างยากเลยสัตว์กูไปต่อไม่ได้เลยอะ
ไม่ต้องห่วง
มันเหมือนกำลังจะพลิกการ์ดแล้วมันกำลังจะกำลังจะวางแล้วแต่เมื่อไหร่มันจะวางไม่ทีกูดูตรงแล้วคือมันมาสุดเต็มสุดเต็มของการพลิกแล้วอะไอ้สัตว์แล้ว
ในที่สุด สักพักกดกดดิสไอกด
มาเร็วไดโนเสาร์
Streamlabs ไปแม่งไม่ได้อัดอยู่ไอ้เชี่ยยูกิ
มึงนี่เองไอ้
โอ้ย
เชี่ยอย่างหล่อที่
ยังไม่ไม่มา ทำไม
เอาว่ะ
เอาอ่ะมันดึงออกมาแล้วไอ้เชี่ยทำไม
ไอ้ที่ทำไมลูกทำไมลูกศรยังอยู่อ่ะ
ทำไม life point มันมีร้อยเดียววะเหี้ย
เดี๋ยวทำไมถึงมี
ไอ้เหี้ยมันไปมันไปมันไปกลางอากาศแล้วอะ
อือ
เร็วจังวะ
เหี้ย
มัน
บินรา
ข้ามเฟรมสุดๆเลยเฮ้ยแต่เนี้ยมีอนิเมะนะมึง
เออเนี่ยกูบอกแล้วกูมีพรสวรรค์
จะพลิก จะพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาไม่ได้ลงสักที
ไม่ไม่ลง ลงได้แล้ว
จะได้ลงไหมเนี่ย
อะไร
อะไรวะอ๋อ
เฮ้ย มึงทำอะไรอะโถ่
นี่ไง
อ๋อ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 มันหลุดเฟรมไงมันหลุดเฟรมโอเคโอเคโอเคได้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 โอเคครับโอ
มันหลุดเฟรมมันหลุด
เออได้ได้ได้
เคโอเค ดีดีดีอันนี้ดีอันนี้ดี
แต่
แต่ภาพมันตัดเราไม่
เหี้ยตัวนี้มันขีดอยู่สองขีดเอง
อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดี เปิดมาก็
เอาเยอะ
ง่ายจังวะ
ลงตัว
ต่อนะ
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่า
ที่กูไอ้ปั้นโหลจะเอาจริงเลย
อย่าทำแอนิเมตกัน
กูก็เอาจริงนะมึงแต่มันในสอนหรือเหี้ยมันจะพลิก
ไม่มีใครวาดยูกิดอกกูเลยดูดิ
ไหนไปถามนี้
เอา
แต่ว่าทำไมเฟรมมันตัดไปวะไอ้เหี้ยมันไปที่มือแล้ว
เฮ้ยเอาแล้วทำไมมันไม่มันไม่ไปคนถัดไปอ่ะ
เอามาก็รอก่อนไงแบบไปแล้ว
แต่ประเด็นคือการมันพลิกมาแล้วเว้ยแต่พลิกกลับไปอีก
อ๋อ
ลืมเนี่ยลืมลืม
นี่ไงระบบมาพร้อมกับอนาคอนด้าเหี้ย
เที่ยมันมีใสๆด้วยเหรอ
ไอ้เหี้ยต้อง ปูดเงาด้วยแต่
นี่แม่งมีขึ้นลงในสัตว์น้องเว้น
ไอ้เหี้ย
อุ้ย
เอ้ยแต่นี้มีตูดขึ้นนะมึง
เออ
ตูดมันขึ้นสักที
ลงอ่ะ
กลับมาลงใหม่
อืม
โยกมากกว่านี้
โยกขึ้นมาดิ
อันนี้ยกข้างเดียว
เหี้ย
เหี้ยสั่นเลย เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
เฮ้ยมันโมเมนตัมมันได้อยู่นะเว้ย
ไอ้เหี้ยคนได้
เหี้ยเลย เหี้ยเหี้ยดิ
กูบอกแล้วเส้น speed ช่วยเสมอไอ้เหี้ย
กู
ไอ้เหี้ยคนทุเรศ
กูบางทีเรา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 คุ้มเลยนะเว้ย
มึงดูการยกตัวของแก้มตูดดิ
เฮ้ยเออเหี้ยแล้วมันตีลงเลยนะพับพับ
เออมันมันเหมือนเนื้องอกมากกว่าตูดด้วยซ้ำเลยตอนนี้
เหี้ยเอ้ยเนี่ยงอกเลย
มันมี
มันเหมือนแม่งลงแล้วแบบว่า
มันมีเฟรม เห็นว่า มันเห็นแค่ไข่นิดนึงไอ้
เหี้ยมึง มึงมึงอย่าไปชี้โพงเดี๋ยวกูต้องอ๋อมันคือเจอรี่เหรอวะ
อ๋อมันเป็นเจอรี่ นั่นมันกลายพันธุ์ตอนหลังวะ
นั่นดิมันกลายพันธุ์ได้ไงวะ
กูกูดูไม่ออกเองอะโทษโทษ
มันกลายเป็นตัวกินมดตอนหลังเลย
เออมันกลายเป็นตัวกินมด
มันก็เป็นเจอรี่กันมาตลอดนะ
มันมันไปไปตรงกูเนี่ยแหละไอ้เหี้ย
เนี่ยแล้วนี่มันกลับมาอีก
คือ คือคือกูดูไม่ออกไงไอ้เหี้ย
โอ้ย แล้วหน้ากูยังหลอนนะดู
โอ้ย
โคตรเหี้ยไอ้สัส โคตรเหี้ย
มึงกลับ มึงกลับมายัดในจมูกได้ยังไงไอ้เหี้ยกูเรียนแอนิเมชันมันจริงทำไมลิ้นมันไปกลับกลับแบบนี้
อ๋อเพราะว่าเพราะจมูกมันพุ่งไปเฉยๆ
เออจมูกมันพุ่งไป
ไม่รู้ว่าเป็นเจอรี่ก็เลยกลายเป็นตัวกินมด
โอ้ไม่สีนะ
โอ้ แม่มึงเอ้
นี่มีการขอน่ารักด้วย
ย
เดี๋ยวทำไมกูไม่มีตัวนี้อยู่วะ
เอ้ย
เนี่ยน่ารักอยู่นะแต่กูแบบไอ้เชี่ยกูจะลงสีได้ยังไงกันนะเอาจู่
แต่สีหาย
วาร์ป
ทำไมมันดูทำไมมันดูประชุมงานกันเป็นงานวะมึงดูดิ
ๆวอ
เหี้ยโดดออกไปเลย
แล้วโดนออกเฟรมไปเลย
ไอ้สัส
กูไม่เอาแล้ว
ไอ้เหี้ยโคตรเจ๋ง ไอ้เหี้ยจะเท่ก็ได้นะเว้ย รอดูรอดู
เป็นแบบ
ไหน
มีดาวเทียมด้วย
อ๋อโอเค
มันต้องค้างแชทสุดท้ายไว้อย่างเงี้ยที่
ได้ได้อยู่
อุ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
มันเร็วไปหน่อย ทำไมกูไม่เห็นได้ว่าน้องแว่นเลยวะ
อ่ะมันเป็นมันเป็นตัวใส่แว่นเหรอวะ
มันมีมันมีคนใส่แว่นด้วยเหรอ
เอา
อ๋อไอ้แต่มันคือตัวใส่แว่นเหรอชิบหายแล้ว แว่นหาย
กูก็ว่าอยู่ทำไมทำไมทำไมไม่มีทำไมกูไม่ได้ว่าน้องแว่นวะ
แว่นหาย
กู
นั่นไง
อ้าว
กูกูไม่รู้ว่ามันคือแว่นอะ
แว่นหายไปแล้วแว่นหายไปแล้ว
เรียบร้อย อันนี้ไงแว่นแว่นพุ่งออกไปทางแสงนั้นเรียบร้อยแล้ว
มัน
ไม่มันไม่ใช่แว่นที่มันพุ่งหายออกไปมันกำลังพุ่งเข้ามาเนี่ยดูดิ
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยจากอุกกาบาตมันกลายเป็นเศษหินเหรอ
อุ้ยมันคือมันมันคือกระสุนหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยเอ้ยอยู่ดีๆก็กลายเป็นอนาเธอร์ไอ้เหี้ย
เนี่ยแล้วมันดูแล้วว่ามันจบเฟรมแล้วมันจบเฟรมแต่มันไม่ถึงที่หัวสักทีเว้ยมึงดูเอา
นัดเพิ่มไปแล้ว
มันมันติด
มันจบเฟรมแล้ว
เฮ้ย
To be continue ไง
แต่มันไม่มา
เฮ้ยมันถึงอยู่เนี่ยมันมันลงลูปไงยังไง
มัน มันติดมันติดม่านพลังเฉยๆมันไม่เข้าเต็ม
To be continue ไว้แล้วนะตื่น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 
มันมันไม่โดนหัวไอ้
ปัจจัยอ่ะ
น้องทอยเป็นไรเอ่ย
นี่ไง
เหี้ยปิกาจูแบบนี้เอง
เอาของทอยเหรอวะ
ตอนมันดูชอบปิกาจูน่าเกลียดมากเลย
ทำไมเวอร์ชันปิกาจูมึงน่าเกลียดจังวะทอย
เรียบร้อย
อ๋อก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันไปอยู่ตรงมุมจอวะ
กูว่ากูว่าอันนี้น่าจะ work อันนี้อันนี้น่าจะ work กันดูจาก keyframe แล้วเนี่ย
แต่มันตายแล้ว
มันตายอยู่กลางอากาศอ่ะอันเนี้ย
มีตัวลงมากินด้วย
แล้วก็มี มีตัวลงมากินก็ไม่รู้อ่ะ
อืม ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย มันตายกลางอากาศไม่กำลังคุณนึกว่าจะหย่อนลงมาไม่ใช่
ไอ้เหี้ยโดนหนีบไปแล้วมันโดนหนีบขึ้นไปแล้ว
อุ้ย อุ้ย
หนีบอยู่
เฮ้ย
ได้อยู่นะ
อุ้ย
perfect ปะเนี่ย
อันนี้ได้อยู่นะ
เอ้ย
ไอ้เหี้ย
ได้อยู่นะ
ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ได้ได้
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
อยู่
ตายตายเลยเหรอวะเบน
อะไม่รู้กูแค่หัวแตกเฉยๆไม่ได้ว่ามันตายซะหน่อย
โอเค เหี้ยแต่ปิกาจูหน้าตาโคตรน่าเกลียดเลย เอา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 ต่อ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  อันนี้ของใคร
เฮ้ย
โนกัตโนกัตเตอร์
เอาเอาไหม
กูกูอยากรู้ว่าอันสุดท้ายที่กูวาดอ่ะมันคืออันนี้หรือเปล่ากูอยากรู้มากเลย
เอาไหม
ทำไมทำไมมันบินแล้วอ่ะ
ตัวตัวใช่แน่นอน
นี่มหาเส้นสปีดเลย
เล่น speed โคตรเยอะเลยเหี้ย ยังไง
มันมันเหมือนมันไม่เหมือนคนต่อยอ่ะมันเหมือนคนโดนระเบิดมากกว่า
เออ
นั่นน่ะดิ
เออ
มึงโดนระเบิดจากด้านซ้ายมา
กูไม่รู้มันมา
ปล่อยระเบิดอยู่ที่
ไอ้เหี้ย
มันมาเฟรมอย่างนี้เลย
มันเหมือนว่ามันโดนระเบิดมาก
พวกมึงมันไม่ใจอ่ะ
เนี่ยมันหมดถ้ามัน
มันมาเฟรมประมาณนี้แล้วกูจะไปรู้ไอ้
นี่มึงเอาไปเลยเนี่ย
เออ
โอ้
ได้อยู่นะไอ้เหี้ย
เห็นไหม
เฮ้ย
มันเหมือนมันต่อยแล้วมันโดนระเบิด
ถ้าเฟรมสุดท้ายมันค้างอ่ะ
มันมันต้องแช่เฟรมสุดท้ายอย่างเงี้ยเท่เนี่ย
เออถ้าเฟรมสุดท้ายมันค้างอ่ะสวยเลยนะ
เออ
เออ
เจ๋งเลยนะ
ใช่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 
มันเหมือนคนกำลังโดนระเบิดมาก
โดนระเบิด เอาไว้โดนระเบิดไอ้เหี้ยช่วยกัน
อ๋อมันไปต่อย
เออ
ที เอ็นที
คือ
ไอ้เหี้ย
คือมันระเบิดตัวเองอะไรเงี้ย
คือว่า เป็นตูดขยับคือดีสุด
โอเคต่อไปภาพสุดท้ายนะครับ
ผิว
อ่าครับของน้องเบนนะฮะ น้องเบนเทฟ้าไหนมึงว่าอะไรมา
ไอ้เหี้ย
อ๋อ
มึงนี่เอง
ตอนแรกกูว่ากำลังจะรวมพลาสมาเลย
กูก็สงสัยมาตั้งนานแล้วว่ามันคืออะไรเหี้ย
เออกูก็งงอยู่
แล้วใครปาอะไรมาวะเนี่ย
ก็ยังชิลอยู่อะไรวะ
คือ
เนี่ยก็มันยังค้างอยู่ที่เดิมวะ
หำมันยังปลิวอีก
มันขยับมานิดนึงขยับมานิดนึง
อ๋อก็คือจะเตะใช่ไหม
ทำมาขยับตรงเหมือนเดิม
คือ คือกูนึกไม่ออกอ่ะกู
มันไม่ทันแล้วมันถึงหน้าแล้ว
โอเค ตามนั้นแล้วกันนะ
มันไม่ทันแล้วเออมันเสียไม่ทันหรอก
เรียบร้อย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
ไอ้เหี้ยหำมัน
บุหรี่บุหรี่
ไอ้สัตว์มึงดูหำ
เออ
หายอะบุหรี่มันหายอะ
หำ หำแม่งสายด้วยมึงดู
ตอนไอ้เบนซ์วาดมันก็ทำมันก็ไม่ได้โผล่ออกมาแล้วมันโผล่ที่ใครวะ
โอ้โหที่กูเปล่า
มันโผล่ที่ระบมนี่แหละหำมันโผล่ที่ระบมเลยคนอื่นเลยต้องวาดหำสายไปด้วยเลยเนี่ย
เออ
แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะมาจอยกันนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Discord แล้วก็ Facebook ผมเอาไว้เนาะใน Description ก็ add add กันมาได้นะครับ ถ้าอยากจะเข้ามาจอยกันเกมนี้เล่นได้เยอะมาก ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกแล้วก็มีความสุขไปกับการเล่นของพวกผมนะสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับ